อยู่บ้าน กลางคืนตื่นเช้ามารถจมมิดกันเลยบางบัวทอง
<laughs> นี่นะครับนั่งเรือมานี่เข้ามาถึงซอย
รถราคา ไม่รู้กี่ล้าน
กำลังจะไปเพิ่มสินนะฮะ อันนี้บรรยากาศสองข้าง
ตอนใหม่ๆเด็กมันชอบเด็กมันสนุก
สองข้าง ทาง
เสียงดังดังถึง
ถ่ายวิดีโอเก็บไว้หน่อย ไม่มีโอกาสได้เห็นแล้วแบบนี้
ไม่เดี๋ยวกล้องกลัวถ่ายได้มา กลัวจมน้ำเอาโทรศัพท์ เรือธรรมดามา วันก่อนดีนะใส่กระเป๋าเสื้อก็ก้มมาตกน้ำจุ้มจมเลย หยิบขึ้นมา
ทำไมไม่ไปเปิดเซเว่นนะของไม่มีกินเลย
เอ๊ะ
นุนก็พ่อเซเว่นแหละ ห้าสิบบาทตลอดสายอ่ะ ฮะ โอนออกลงเรือเล็กอ่ะ
ไม่แพงหรอกห้าสิบบาทดีกว่าเดินอีกเนาะ
อยู่ข้างนอกหมด
รถดีก็เดินอีก
รอยรถก็เข้าก็ตอนนี้เขาไม่เข้านะเขาไปเข้าภูมิพลแล้วมันเดิน
ใช่โอ้ยที่ว่าจะเดิน
เออเดินไปแล้ว
โอ้
นี่นะบรรยากาศ บรรยากาศนั่งเรือ นั่งเรือบนถนนนะครับ
ทิ้ง ทิ้งเรือเลย
เฮ้ยถ้าก้นเรือวันหลังแล้วหอยเน่ามันกินอ่ะ
ทิ้งเรือเลยเนี่ย
คนกลางลำแล้วผมได้เก็บ ถึงไหนเนี่ยเรือเนี่ย
ไม่ระวังกันเลย
ฮะ
ไปถึงไหนเนี่ยไว้ไหนครับ
อ๋อ ตรงแค่สะพาน
โอ้รอไม่ไหวลุงไม่ออกไปรับหนูสักที
อย่างนี้เลย ไอ้ตู้เย็นนี่เขาบอกมันจมน้ำไม่เป็นไรใช่ไหม ฮะ ไม่มันคอมมันไม่เป็นไรเขาบอกล้างๆหน่อยไม่ได้เพราะคอมมันมันก็ มัน
เนี่ยถ่ายไปด้วยเนี่ยรอยจะป่องจะป่อง
คอมมันกันอยู่แล้วไม่ได้
<laughs>
ว่าไปแล้ว
ที่ไหนครับ อ๋อ
ให้สัญญาณหน่อยปินปิน ไอ้เด็กเด็กข้างหน้า อ้าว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  หนูเรือลูกเรือ ระวัง
โห ไปเลยพากันกลับไป
มันก็ไม่ไม่เครียดเท่าไหร่
เด็กไม่ได้คิดอะไรเนาะมันก็เล่นกันน้ำท่า
เล่นสนุก มองซ้ายมองขวา
จะดำจะยังไงจะเหม็นจะเน่าไงมันก็เล่นกันได้
มันสนุกมันสนุก น้ำมาใหม่ๆนี่โอ้โหมันเล่นกันสนุกสนานเลย
<laughs>
ขี่จักรยานลงกัน
ไม่ผมว่าตอนเนี้ยน้ำดีกว่าตอนแรกๆอีกนะตอนแรกๆนะทั้งเหม็นทั้งเน่าเลยแล้วตอนเนี้ยรู้สึกว่าน้ำมันเริ่มระบายแล้วมันเริ่มดีขึ้น
ไล่มา ไล่
มันเริ่มระบายไปหลายวันแล้วมันก็เริ่มดีขึ้น
เดี๋ยวขากลับตรงนู้นต้องกลับตรงนู้นแล้ว กลับตรงวัชรพลดีกว่าทำให้รถเยอะหน่อย ออกมาดีทาง โอ้รถออกไปตรงสะพานห้าแล้วก็ เมื่อก่อนผมมาก็รถมาผมลงทางด่วน ลงทางด่วนในสะพานห้าแล้วก็จอดตรงนั้นแหละแล้วก็มีรถเข้า ตอนนี้รถมันลงไม่ได้แล้ว ทางด่วนแล้วปิด
ดีนะพี่มดถ้าดีเราไม่เดินมาถ้าเดินมามืดก็คงยังไม่ถึง
ผมเดินก็ไม่เดินหรอก ถ้าเดินจะเดินถ้าเดิน
เมื่อเช้าเนี่ยผมเดินมา
ถ้าเดินต้องเข้าตรงโรงพยาบาล
ใช่
น้ำสกปรก
ตรงนี้ตรงนี้น้ำสกปรกมากตรงโรงพยาบาลน้ำสะไอ้น้ำน้ำสะอาด
ถ้าเมื่อกี้เลย
เนี่ยผมเนี่ยผมออกมาตั้งแต่เช้าเนี่ยเพิ่งจะถึงเนี่ยเพิ่งจะเข้ามาเนี่ย ออกมาตั้งแต่เช้า
ปีหน้าจะมีเหรอเลยเตรียมซื้อเรือมีเรือหมดแล้ว
นี่สะพานกสบนะครับถึงก็สะพานกสบแล้วนะครับ
ต้องออกเยอะตลอด โทรศัพท์ตกน้ำ
นี่ฮะสะพานกสบ
เออกลัวหล่นน้ำแล้วผมถึง <laughs> ต้องจับอะไรหล่นตลอด ข้างหน้ายังไม่รู้เลยข้างหน้า
ยายหลบเรือหน่อยยายยายเดินกลางยืนกลางละกลางคลองเลย
ตะโกนหน่อยข้างหน้าตะโกนตะโกนให้หลบเรือหน่อย
เฮ้ยคุณเนาะ คิดว่าน่าจะเช้าเลยด่าใครอยู่เรื่อยเลย
<laughs>
มายืนออกมายืนด่าใครอยู่แบบนั้น
เราก็กำลัง
ผมเปลี่ยนทิศเลยยาย ตัววันน่ะคุยกับใคร จะมาข้าวหนูจะข้าวต้มน้ำย้อยหมดเลย
โอ้ใช่ไม่ได้ยกไว้ใช่ไหม เอา
อืมครับใกล้จะถึงสะพานเพิ่มสินแล้ว พี่โด่งไม่ต้องนะเดี๋ยวจ่ายให้ ไม่เอาไม่เอา ไม่เอาไม่เอาเดี๋ยวจ่ายให้ไม่ต้อง พี่โด่งให้มาเยอะแล้วพอแล้ว
เที่ยวพอ เที่ยว
เดินแล้วเนี่ย เหนื่อยแล้ว
สามร้อยวันวิ่งสักสิบเที่ยวพอแล้ว
อืม
ต้องไปถูกเรื่องถูกเนื้อเขาด้วยพี่
ค่อย
มาราคาแบบสบาย
ดีเนี่ย
ๆเออ
สบาย
ผมว่าผมว่าโอเคเลยนะห้าสิบบาทไม่ไม่นี่เลย
ใช่ ราคานี้โอเค
ไม่มีใครติติงเลย
ไม่ไม่นี่เลยผมว่าโอเค
แล้วยิ่งเราเข้าไปวิ่งกับรถใหญ่ยิ่งอันตรายเสี่ยง
คือพอสมควรแล้วราคามันก็ไม่ได้
นี่ครับถึงสะพานเพิ่มสิน
สบายใจคนนั่งคนขับด้วยนะเราขับเวลาเราเก็บเงินเราก็ไม่หนักใจ
เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับบ๊ายบาย
แต่บางคนก็ยังมีนะอะไรห้าสิบบาท